สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่เราจะมาดูดวงภาพรวมประจำปี 2567 ของคุณกัน เป็นการอ่านที่ภาพรวมเหมือนกันนะ อ่านที่ดาวจรเกิดขึ้นจริงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยสำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกาจนถึง 15 ธันวาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่พิจิกจะดูได้ตรงกว่านะ ในปี 2567 ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณจะเสิร์ชคือเดินเร็วนะตั้งแต่ต้นปีไปประมาณ 7-8 เดือนโดยประมาณเลย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ด้านดีเสิร์ชหมายถึงความเร็ว คุณจึงเป็นคนทำอะไรเร็ว คิดเร็ว ตัดสินใจเร็วทำให้มีโอกาสที่จะก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้รวดเร็วด้วย ส่วนด้านที่ไม่ดีคือคุณอย่าเร็วจนรน อย่าเร็วจนกลายเป็นความหุนหันพลันแล่น ซึ่งจะทำให้มีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายเช่นกัน คุณจะมีความคิดมีความมุ่งมั่นที่จะหาเงินมากขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีในการที่จะลุยกับชีวิตของคุณ ปลดปล่อยตัวเองจากความผิดหวัง ความสิ้นหวัง ความท้อแท้เบื่อหน่าย ลุกขึ้นมาทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวัง เริ่มได้เลยนะ ตั้งแต่ต้นปีเลย แต่เนื่องจากอังคารอีกเรือนเป็นเจ้าเรือนอริ คุณจะสำเร็จแบบสมบุกสมบันหน่อยนะ ชาวพิจิกเนี่ยเหนื่อยหน่อย เพราะต้องคอยแก้ปัญหาที่จะเข้ามากระแทกคุณเป็นระยะระยะ รวมถึงปัญหามาจากตัวคุณด้วย หรือคุณต้องเป็นนักแก้ปัญหานี่แหละ แต่ว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้คุณไม่มีทางแพ้อยู่แล้วนะ ชาวพิจิก ตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกาเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี ดาวอังคารดาวประจำตัวจะหยุดนิ่งมั่งเดินถอยหลังบ้าง ชีวิตช่วงนั้นของคุณก็อาจจะสโลว์ไลฟ์หน่อยนะ คุณก็ถ้าลุยตั้งแต่ต้นปี คุณก็สบายตัวแล้ว ระวัง2เรื่อง คือ 1 อย่าเร็วจนรน อย่าเร็วจนหุนหันพลันแล่นนะ อันนี้ย้ำ 2 เรื่องของอารมณ์ ปกติชาวพิจิกเป็นคนดุอารมณ์ร้อน แต่คุณไม่ร้อนเหมือนชาวลัคนาราศีเมษ เมษเขาธาตุไฟเขาก็ร้อนแบบพุ่งเลย แต่พิจิกเป็นธาตุน้ำ คุณจะร้อนแบบลาวา สะสมรอวันระเบิด แต่พอระเบิดขึ้นมาก็แรงพอๆกับเมษเหมือนกันนะ คุณระวัง2เรื่องนี้ให้ดี และถ้าคุณมุ่งมั่นอดทนทำมากพอ พิจิกจะเป็นอีกหนึ่งราศีที่ประสบความสำเร็จมากๆในปี 2567 ในด้านการงานดาวอาทิตย์ดาวการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก เป็นดาวที่เดินน่ารักเรียบร้อยเป็นจังหวะจะโคนตลอดทั้งปี เรื่องงานของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยภาพรวมก็ค่อนข้างที่จะราบรื่น โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลเกี่ยวกับต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับราชการ มีโอกาสที่คุณจะมีรายได้พิเศษ มีรายได้ทางที่2ที่3หรือว่าได้พบช่องทางการงานใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณจะได้ผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือ อาจจะเจอเพื่อนสนิทหรือคนที่คุ้นเคยกันมาชวนคุณไปทำงาน หรือว่าแนะนำช่องทางโอกาสใหม่ๆมาให้ ส่วนคุณที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้ทำงานในบริษัทใหญ่โต ทำงานในบริษัทชาวต่างชาติ ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีรายได้ค่าตอบแทนสูง ช่วงที่คุณต้องระวังเรื่องงาน ก็จะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ดาวการงานของคุณเข้าภพอริ วันที่ 13 เมษาเข้าภพมรณะวันที่ 15 มิถุนาเข้าภพวินาศวันที่ 17 ตุลา หรือว่าช่วงเวลาที่ได้รับโยกเกณฑ์ที่ไม่ดีจากดาวบาปเคราะห์นะ หรือดาวคู่ศัตรูก็จะทำให้เรื่องงานของคุณมีปัญหา มีอุปสรรค มีความผิดพลาดเสียหาย หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องหน้าที่การงานได้ ในด้านการเงิน ปีนี้ต้องบอกว่าการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวนะ ดาวพฤหัสบดีดาวการเงิน ดาวโชคลาภความสำเร็จเข้าเล็งลักตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนนะ เป็นโอกาสดีอีกครั้งในด้านการเงิน ส่งผลให้เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกดีขึ้นจากปีที่แล้วอย่างแน่นอน ในปี 2566 ต่อเนื่องจนถึงเมษายน 67 นะ ดาวพฤหัสดาวการเงินยังโคจรอยู่ในภพอริ หลายคนก็เจอปัญหาในเรื่องการเงิน บางคนหาเงินด้วยความยากลำบาก บางคนก็หมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต บางคนหาเงินได้ก็ต้องใช้หนี้หมดหรือมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย สิ้นเปลืองไปกับหลายเรื่องหลายสิ่ง แต่ในปี 2567 หลังจากเมษาเป็นต้นไป พิจิกเป็นอีกหนึ่งราศีที่ถ้าคุณจับทางถูกคุณจะรวยแบบพลิกล็อก มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ได้โชคลาภก้อนใหญ่ ตั้งตัวได้ภายใน1ปี คุณมีมฤตยูที่เล็งลักอยู่ก่อนแล้ว ตอนนี้มฤตยูได้กำลังหนุนจากดาวพฤหัสบดีประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่ประทานโชคลาภความสำเร็จให้กับทุกคนทุกราศีเรียกว่าเป็นดวงฟ้าเปิดนะ พฤหัสในเรือนสุขคือดาวคู่ทรัพย์คู่โชค ถ้าคุณตั้งใจจริงมุ่งมั่นจริง คุณขยับฐานะทางการเงินได้ และถึงขั้นร่ำรวยได้แน่นอนนะ เตือนเรื่องเงินของชาวพิจิกไว้แบบนี้ ถ้าในปี 2567 หลังจากสงกรานต์หลังจากเมษาไปแล้วนะ คุณยังไม่ลุยยังไม่ทำยังขยับฐานะทางการเงินของคุณไม่ได้ ปี 2568 จะเป็นปีที่ยากสำหรับคุณ เพราะดาวการเงินคุณจะเข้าภพมรณะ อันนี้ถึงตอนนั้นเนี่ยคุณลำบากกว่าปี 2567 แน่ ไม่ได้บอกให้กลัว แต่เตือนไว้ให้คุณระวังและวางแผนชีวิตให้ดี เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่า 2567 เป็นปีทองทางด้านการเงินของคุณ ลุยซะดีๆ ในด้านความรัก ดาวศุกร์ดาวคนรักคู่ครองก็เดินดีตลอดทั้งปีเลย และมีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนศุกร์ที่ภพปัตตนิด้วยทำให้เรื่องความรักของคุณในปีนี้ หลังจากสงกรานต์นะ คนที่มีครอบครัว มีความรักมีคนรักอยู่แล้ว ครอบครัวของคุณก็จะมีความก้าวหน้ามีความราบรื่นนะ คนรักหาเงินเก่งทีเดียวนำพาความสำเร็จมาให้คุณชื่นใจสนับสนุนคุณในด้านการเงิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพิจิกยังประมาทไม่ได้เหมือนกันในเรื่องของคู่นะ เพราะว่าคุณมีดาวมฤตยูอยู่ แต่พฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวเหตุผล เป็นดาวสติปัญญา ถ้าคุณใช้เหตุผลต่อกัน ใช้ความรอบคอบนะ ใจเย็นๆ คุณผ่านได้แน่นอนในเรื่องของชีวิตคู่นะ ส่วนคนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ชอบคนที่ใช่นะ ได้เจอคนดี คนมีน้ำใจ มีความโอบอ้อมอารี มีบุคลิกลักษณะเป็นผู้ใหญ่ ฐานะค่อนข้างดี ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงิน มีโอกาสที่คุณจะ ได้เจอ ได้คบหาคนที่ถูกใจ คนที่คบหาดูใจกันมานานแล้ว คุณมีโอกาสที่จะได้ลงหลักปักฐานใช้ชีวิตคู่ ส่วนคนที่ต้องการมีบุตรมีเจ้าตัวน้อยๆ มีโอกาสที่จะสมหวังนะ แต่ว่าอาจจะต้องใกล้ชิดหมอสักนิดนึง นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกในปี 2567 เป็นปีที่เด่นมากๆในเรื่องการเงิน นะพิจิกน่าจะแฮปปี้แล้วก็ยิ้มได้กว้างๆ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ขอบคุณสำหรับทุกการแชร์ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ และพบกันในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ